สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็มา ดูเวฟนะครับ wave 100นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ wave 100มันเร่งแล้วสะดุดนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เราลองฟังเสียงดูนะครับ สตาร์ทง่ายอยู่นะครับแต่ว่า เวลาเร่งแล้วมันสะดุดนะครับเดินเบาดีอยู่นะครับเร่ง ไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียง สะดุดสะดุดแล้วก็จะดับนะครับ เร่งวืดแล้วก็จะดับนะครับ อันนี้เร่งเบาๆได้ เวลาเร่งแรงๆเร่งแรงๆแล้วมันจะดับนะครับผม เดี๋ยวเรา จะมาดูคาบูแล้วก็ดูหัวเทียนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ถอด คาบูนะครับแล้วก็กรองอากาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ล้างคาบูเสร็จนะครับ ล้างคาบูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกรองอากาศกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ล้างคาบูตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูกรองอากาศด้วยนะครับผม ถ้ายังไม่หายแล้วก็จะมาไล่น้ำมันอีกทีนึงครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับอันนี้เราก็ได้ล้างคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับผม คาบูเราก็ได้ล้างแล้วก็ทำความสะอาดด้านในด้านนอกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกองของHonda Wave 100นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้มันกองมันสกปรกมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนไส้กรองใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไส้กรองใหม่เลย นะครับถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช้แล้วนะครับ เราเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็ เดี๋ยวล้างคาบูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปแล้วลองเร่งดูนะครับผม โอเคครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ กรองมาใหม่แล้วนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนหัวเทียนด้วยนะครับ หัวเทียน แล้วก็กรองนะครับแล้วก็ล้างคาบูนะครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาลองเครื่องกันเลยนะครับผม เดี๋ยวประกอบกันเลย ครับตอนนี้เราได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทแล้วก็เร่งดูนะครับผม อันนี้เราได้ เปลี่ยนหัวเทียนนะครับเปลี่ยนกรองแล้วก็ล้างคาบูนะครับผม ครับก็เร่งได้ปกติแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดไลค์กดตามครับผม ขอบคุณมากครับ